เอาละครับผมตอนนี้ก็ จะไปหาหอยกันแล้วนะ เราจะขี่ตามดากเข้าไปนะครับ ได้ยินนะ เก็บหอยกันดีกว่าเนาะ มึงจะไปอยู่บ่ ไปเก็บหอยเขาอ่ะมึงจะลงไหมเนี่ย โอเคโอเค
ยังไงผมก็ลงไปดูสำรวจอยู่ข้างล่างใต้ทะเลว่าถ้ามันมีกาบหรือมันมีผล
Okay.
เสียงพูดเลยวะ
ใช่แล้วทำไมไม่มัด
มันยัง
กางเกง
รออยู่
ดู งบเข่างบลงงบเข่างบขึ้น
นะ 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 นี่ครับผม มาอยู่คนเดียวเลย บิมบิม วันนี้คุณบิมจะไปไหนครับผม
จับหอย
คุณบิมจะไปเก็บหอยไม่ใช่ไม่ได้ไปเก็บหอยนะคุณบิมจะไปหาหอยนะ
จะไปโดบหอยครับ
Okay.
หอย
จะโดบท่าไหน ดูดู ดูหน้าดูหน้าคนโดบหน่อยสิ
แล้วนี่หนัก
ดูหน้าดูหน้าคนโดบเนี่ยมันจะโดบยังไง
ไม่ได้กิน
จังไหนก็จังไหนก็ จังไหนก็
หอยถือแว่นให้พี่หน่อยครับ แดดแล้วแดดหายแล้ว มองไม่เห็นแล้ว คุณนายเสียพันธุ์เลย
เฮ้ย ไหนอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เก็บหอย
เจอเหรอ
เฮ้ยจัดเลย โอ้ยน้ำสวยจังเลยลูกลงมาดูเร็ว อยู่ตรงไหนมั้งอ่ะ
ชมรมคนรักหอย <laughs> เฮ้ยมาชมรมคนรักหอยนะ ตัวใหญ่ทำไม
ฮะ เอาไม่เอาไม่เอา
นี่เหรอ นี่คือการวิธีการแทะหอยนะ
เราก็ต้องเอามันออกจากหินนะถ้าเราไปสด
เอาหอยออกจากอะไรนะ
ๆจาก
เอาหอยออกจากหินนะเอาหอยออกจากหิน
พูดเร็วๆดิ
เอาหอยออกจากหินนะ ไอ้เหี้ยอยาก
ยามันไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยเอามีดด้วยเอามีดด้วย
นี่อยู่กับ
กับพี่เลย
อยู่กับพี่เหรอ
เออมีมีดอยู่
เอ้ามีไม่บอกผมเล่า
แฟนเพิ่งเอาให้ ระวังรถเลย
อ่ะ เอาหนาๆน่ะ
นี่
นี่นะ
นี่พี่
มันได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตามคนเหี้ยเลย
มันขับรถ เอาผ้าหัวมันอ่ะ เฮ้ยแปดตัวใหญ่อ่ะ
ตัวเล็กๆนี้ตัวใหญ่นะ เนื้อเต็มเลยนะ เนื้อเต็มเลยนะ
มีปูด้วยมีปูด้วย
นี่คือวิธีการแทะหอยนะ
พี่ยังหาไม่เห็นเลย เซาะ ก็ไม่คมหรอกแล้วค่อยๆแซะเอาเอา เอาอันเนี้ยเซาะลงเซาะลงตรงนี้ จับจับ
วิถีชีวิตชาวประมงจะทำกันงี้นะ ที่นี่ เชี่ยกว่าจะได้กินแต่ละตัวมันก็ลำบากเหมือนกัน
เตะชิงช้าไม่ใช่หรอ
ผมกินทุกอาทิตย์หอยอะไร หอยหอยเป็นผู้เหรอ
คุณรู้ดิ
นี่โอ้ใหญ่เลย
เต็มเลย
ล้างไหนใครจะชิม
ไอ้บิ๋มอ่ะ
เครื่องชิมมา